ไปเบิงเรื่องของนักเตะกันแน่นะคะ อยู่ที่ขอนแก่นค่ะ ทางสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนะคะ เปิดโตนักเตะฤดูกาลใหม่นะคะ เพิ่นบอกว่าเพิ่นมั่นใจนะคะ ที่จะสามารถอยู่รอดในไทยลีกอีกฤดูกาลหลังมีการเสริมนักเตะชื่อดังเข้ามาร่วมทีม พร้อมกับขอแฟนบอลนะคะซอยกันสมัครเรื่องของเครือข่ายการถ่ายทอดสดนะคะผ่านเครือข่ายต่างๆนำนะคะ โดยอยู่ที่ตลาด 62 บล็อกนะคะสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ด ทีมไทยลีกอันดับที่ 2 ฤดูกาลที่ผ่านมาได้ทำการเปิดโตนักเตะ เพื่อที่จะสู้ศึกนะคะ สู้ศึกไทยลีกประจำฤดูกาล 2023 ถึง 2024 โดยในปีนี้ทางสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดได้มีการเสริมนักเตะจอมเก๋าต่างชาติชื่อดังเข้าร่วมทีมนะคะ นั่นก็คือแบนเนอร์อันเวสซาบิโนนะคะศูนย์หน้าร่างยักษ์ชาวบราซิล สตีเวนรองจิลนะคะปีกจรวดทีมชาติมาตินิกส์ลอสเซมีคาบูเรเต้นะคะกองกลางสายบูสัญชาติฝรั่งเศสไอวอรี่โคสนะคะ นอกจากนี้ก็ยังมีการเสริมนักเตะไทย นั่นก็คือศักดิ์สิทธิ์ศรีวิจารณ์กองหลังดีกรีทีมชาติไทยชุด U18 จากสมุทรปราการซิตี้ทินกรอสุรินนะคะ ดาวเตะสารพัดประโยชน์ ฉัตรชัย เจียกกลางนะคะ วิงแบ็กขวาจอมบุกจากสโมสรหนองบัวพิชนะคะ และก็สัมพันธ์นะคะ และก็สัมพันธ์เกษีนะคะ แบ็กซ้ายจอมบูดีกรีทีมชาติไทย U23 จากชลบุรี FC นะคะ นอกจากจะเสริมทัพในตำแหน่งหลังของทีมแล้ว จงอางพยองนะคะ ยังเติมความแกร่งให้กับทีมในระยะยาวเพื่อความยั่งยืน ด้วยการให้โอกาสนักเตะดาวรุ่งเข้าสู่ทีมก้องวริศนะคะ มงคุณอายุ 19 ปีค่ะ ตำแหน่งกองกลาง อาร์ตทักษิณพรหมคุณอายุ 18 ปี ตำแหน่งกองกลางนะคะ และกกัสวัฒนพงศ์วิชุนัทนะคะ อายุ 18 ปี ตำแหน่งกองกลาง และกับบ๊อบบี้ปนวัฒน์จันทศิลาอายุ 23 ปี ตำแหน่งกองกลางนะคะ และก็ยอดสิริวัฒน์อิงแก้วอายุ 21 ปี ตำแหน่งผู้รักษาประตูนะคะ ดีกรีค่ะ เยาวชนทีมชาติไทยU19และก็U23 แล้วก็มีเพิร์สพันวิวัฒน์อุ่นเมืองอายุ 23 ปี ตำแหน่งกองกลางนะคะ และก็เอ็มสิริสิทธิ์โฮชินอายุ 21 ปี ตำแหน่งกองหลัง และก็โอม วิชากรแสนเหวิงนะคะ อายุ 19 ปี ตำแหน่งกองกลางขึ้นทีมชุดใหญ่ด้วยนะคะ
ขณะที่โค้ชบอสนะครับปฏิพัฒน์รอบรู้เพิ่นกะยังคงคุมทีมต่อในฤดูกาล 2023 ถึง 2024 นะครับพร้อมทีมสตาฟโค้ชได้แก่มาสเตอร์แดง ทรงยศกลิ่นศรีสุขนะครับผู้ฝึกสอนระดับ Pro License นะครับและผู้ซอยผู้ฝึกสอนโค้ชเกิ้ลนะครับทีรัตทีเอื้อธนไพศาลนะครับผู้ฝึกสอนระดับ A License นะครับผมอดีตผู้ซอยโค้ชทีมชาติไทย U19 นะครับพร้อมวางแผนและวางโครงสร้างทีมนำสำหรับงานนี้นะครับประธานสโมสรขอนแก่นยูไนเต็ดนายวัฒนาช่างเหลานะครับเพิ่นก็ได้กล่าวว่าฤดูกาลนี้ถึงแม้ว่าสิมีปัญหาในเรื่องการถ่ายทอดการแข่งขัน ซึ่งในขณะนี้นะครับก็มีแนวทางการถ่ายทอดสดแล้วนะครับจากเครือข่ายต่างๆ ซึ่งสิมีการเปิดให้สมัครสมาชิก เพื่อเข้าชมโดยจะเฉลี่ยแล้วคุ้มมากนะครับสำหรับการสมัครสมาชิกที่จะได้รับชมบอลไทยลีกตลอดฤดูกาลนะครับก็ขอให้แฟนบอลได้ร่วมกันสมัครเป็นสมาชิกขณะที่ความพร้อมในฤดูกาลนี้นะครับถึงแม้แมตช์อุ่นเครื่องผลงานสิบ่ดีปานใดนะครับแต่เกมเปิดสนามที่จะเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของแชมป์เก่าปราสาทสายรุ้งนะครับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดทีมที่มีความพร้อมซึ่งเกมได้พบกันนะครับในบ้านทั้ง2ฤดูกาลที่ผ่านมาสามารถเปิดบ้านเสมอทั้ง2เกมมาได้นะครับซึ่งเชื่อว่าในเกมเปิดฤดูกาลลูกทีมสิเล่นเต็มที่อย่างแน่นอนซึ่งฤดูกาลนี้นะครับทำทีมจะค่อยๆให้เป็นไปในแบบก้าวบันไดนั่นเองนะครับมั่นใจว่าจบฤดูกาลด้วยการบอดหนีตกชั้นและก็อยู่ในอันดับเลขหลักเดียวส่วนบอลถ้วยนะฮะทั้ง2รายการกะสิทำให้เต็มที่เพื่อเข้ารอบในลึกๆนั่นเองนะครับ
ค่ะเพิ่นก็เตรียมที่จะรับนะคะทีมปราสาทสายฟ้านะคะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดนั่นเองนะคะเพิ่นก็จะไปเยือนกันนะคะเอาติดตามผู้ใดเป็นข้อแฟนบอลนะคะอย่าลืมสมัครไปหลายๆเครือข่ายเพื่อที่จะได้ทัวร์เฉลี่ยที่มันถูกลงแล้วก็ได้เบิ่งบอลนำกันนั่นเองนะคะ
ครับ